วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะพูดเรื่องอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็แปลว่า ความจริงอันประเสริฐสี่ประการก็ได้นะสัจจะแปลว่าความจริง อริยะแปลว่าประเสริฐ อริยสัจสี่ก็เลยแปลว่าความจริงอันประเสริฐ หรือแปลใหม่อีกอย่างหนึ่ง อริแปลว่าศัตรูยะแปลว่าไปจากสัจจะ ก็คือความจริง อริยสัจก็แปลว่าความจริงอันทำให้ไปจากข้าศึกข้าศึกก็คือกิเลสนั่นเองนะครับ อริยสัจสี่มีอยู่สี่ประการนะคืออันแรกในความจริงเรื่องทุกข์นะนะครับสองความจริงเรื่องเหตุแห่งทุกข์ ความจริงเรื่อง ความไม่เป็นทุกข์ ความจริงเรื่องวิธีทำให้ถึงความดับทุกข์หรือความไม่เป็นทุกข์นะครับเนี่ย สิ่งที่หน้าที่ที่ต้องทำหรือว่ากิจที่ต้องทำในอริยสัจสี่เนี่ย มันก็มีอยู่ เราเรียกว่ากิจในอริยสัจสี่นะที่ที่บอกว่ามันมีปริวัติสามมีอาการสิบสองเนี่ย ก็คือกิจในอริยสัจสี่นั่นเองนะปริวัติสามอาการสิบสองปริวัติแปลว่าสามแปลว่ารอบนะ อาจจะแปลว่ารอบสามมีอาการสิบสองนะครับ รอบแรกนะหรือกิจในอริยสัจสี่รอบแรกปริวัติแรกนะครับมันก็คือว่าเรียกว่าสัจจญาณ คือการที่ว่าการที่จะเห็นความจริงตามที่มันเป็นจริงอ่ะเห็นอริยสัจสี่ตามที่เป็นจริงนะครับเนี่ย คือเห็นว่าทุกข์เนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับเนี่ย พอเรารู้ถามว่าเรารู้จักความทุกข์หรือยังเนี่ยความทุกข์ที่ปรากฏในใจเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยคือ รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็เหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ เรารู้จักเหตุแห่งทุกข์หรือยังนะ สามเนี่ย ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์หรือว่าความไม่เป็นทุกข์เนี่ยเรารู้จักหรือยังเราเห็นความจริงอันนี้หรือยังนะครับ สี่ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เนี่ยเราเข้าใจเรารู้จักเนี่ยนะเราประจักษ์แจ้งมาหรือยัง นี่คือเรียกสัจจญาณนะเป็นปริวัติแรกนะครับ คือการ เห็นความทุกข์ตามที่เป็นจริงเห็นเหตุแห่งทุกข์ตามที่มันเป็นจริงเห็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ตามที่เป็นจริง เห็นเห็นทางแห่งความดับทุกข์ตามที่มันเป็นจริงนะนะเนี่ยเราเห็นเห็นหรือยังนะครับนี่คือกิจข้อ กิจข้อแรกในอริยสัจสี่ก็เรียกว่าสัจจญาณหรือว่าปริวัติแรกในอริยสัจสี่ ปริวัติที่สองนะหลังจากที่เรารู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะ เราทุกข์แล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรกำหนดรู้นะเราควรจะรู้จักมันนะ รู้จักมันให้มันกระจ่างแจ้งนะครับ พอเรารู้จักความทุกข์แล้วเราจะรู้เหตุแห่งทุกข์ เราก็รู้ว่าเราควรจะทำกับมันยังไง เราเราก็ควรจะรู้จักความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นทุกครั้งทุกครั้ง ให้มันเห็นแจ้งชัดว่ามันเป็นทุกข์ ยิ่งเห็นก็ยิ่งเห็นความทุกข์ก็ยิ่งรู้จักความทุกข์นะ สองรู้จักว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ยเรารู้จักแล้วเราก็จะรู้ต่อไปว่ามันควรละนะครับ เหตุแห่งทุกข์นี่ควรละเสียไม่ควรเอาไว้ นะครับ ต่อไปนิโรธเนี่ยเรารู้จักแล้วนิโรธแล้วมันไม่เป็นทุกข์นะแล้วก็ควรจะทำให้มันแจ้ง ทำให้ทำให้มันชัดเจนทำให้มันปรากฏอยู่สม่ำเสมอ เราควรจะทำชัดแจ้งชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วมรรคเราก็ควรจะทำมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเจริญมากขึ้นนะครับ นี่คือหน้าที่ที่เราทำต่ออริยสัจสี่นะทุกต้องรู้นะทุกคนกำหนดรู้นะ เรารู้ทุกข์แล้วเราก็จะไปรู้เหตุแห่งทุกข์นะเราก็รู้เรารู้ว่าเหตุแห่งทุกข์นั้นควรละนะครับ แล้วเราก็พยายามละเสียนะครับ ต่อไปก็ ความดับแห่งทุกข์เนี่ยเราก็ควรจะทำให้มันแจ้งนะครับทำให้มันแจ้งชัดเจน ทำมันแจ้งชัดเจนนะครับ มรรคเนี่ยเราก็ควรจะให้มันทำให้มันทำให้เกิดขึ้นนะครับเพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ไปถึงความดับทุกข์นะครับเนี่ย เรียกว่าปริวัติศาสตร์ปริวัติที่สองนะครับเนี่ย ปริวัติสองนี่คือกิจญาณนะครับเนี่ยปริวัติสามหลังจากที่ว่าเรากำหนดรู้ทุกข์แล้วนะครับเนี่ย ทุกข์เป็นควรกำหนดรู้แล้วเราก็กำหนดรู้ไปเรื่อย รู้ไปเรื่อยรู้ไปเรื่อยจะรู้ชัดเจนโอ้มันทุกข์จริงๆทุกข์จริงๆนะครับ รู้นะครับ พอทุกข์หมดแล้วกำหนดได้หมดแล้วนี่นะทุกข์มันหมดแล้วนะเรากำหนดได้ได้รู้ได้หมดแล้วนะครับ เหตุแห่งทุกข์เราก็ได้ละหมดแล้วนะครับนะเรารู้ว่าเราได้ละแล้วนะครับ ข้อสองนี่ควรละนะข้อสามเราได้ละแล้ว ทุกข์ได้ ทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว เหตุแห่งทุกข์ได้ละแล้ว นิโรธเนี่ยได้ทำให้แจ้งแล้วนะครับเราแจ้งมันแล้วแหละ ทุกครั้งที่เราละมันได้ทุกครั้งที่เราเห็นความทุกข์ทุกครั้งที่เราเห็นความทุกข์ทุกครั้งที่เราละความทุกข์ ทุกครั้งที่เราทำให้นิโรธมันแจ้งนะครับทุกครั้งที่มรรคนี่ที่เราได้เจริญนะครับนี่ คือปริวัติที่สามนะ ทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว ทำเป็นแล้ว เหตุแห่งทุกข์ได้ละแล้วนะครับ จะละได้มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ นิโรธได้ทำให้แจ้งแล้วนะเราได้เห็นมาแล้วนะครับ ยิ่งเห็นชัดขึ้นยิ่งเห็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นก็ยิ่งนะก็เรียกว่าถึงปริวัติที่สามมากขึ้นนะครับ ทำปริวัติที่สามทำรอบที่สามมันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ มรรคก็ควรเจริญแล้วก็เจริญแล้วได้ทำแล้วนะครับ ทำได้มากน้อยแค่ไหนก็ได้ทำแล้วนะครับ ทำมากที่สุดแล้วก็บรรลุมากที่สุดนะครับ นี่คือ เพราะฉะนั้นอริยสัจสี่ก็มีปริวัติสามนะ ปริวัติแรกนี่คือ การรู้ว่ามันเป็นยังไงปริวัติที่สองเนี่ย คือการที่จะรู้ว่าควรจะทำยังไงกับมัน ปริวัติที่สามเนี่ยคือได้ทำแล้วตามที่มันควรจะทำนะครับ นี่ก็อริย แต่ละแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยนะมันคูณกับ อาการในอริยสัจสี่มันสี่ข้อนะครับ มันก็เป็นสิบสองอาการนะครับ การรู้ทุกข์ว่าเป็นอย่างนี้ก็เป็นเป็นอย่างหนึ่งเป็นอาการหนึ่งที่เราที่ที่เราที่เราทำลงไป อาการที่เรากำหนดรู้แห่งทุกข์ก็อย่างหนึ่งอาการที่เรารู้ ไอ้นิโรธก็อย่างหนึ่งอาการที่เรารู้ ความดับไม่แหลงทุกข์ก็อย่างหนึ่ง การที่ว่าเรารู้ว่าควรกำหนดรู้ก็อย่างหนึ่ง ควรละก็อย่างหนึ่งควรทำให้แจ้งก็อย่างหนึ่งควรทำให้เจริญก็อย่างหนึ่ง รู้แล้ว ละแล้วแจ้งแล้วทำแล้วก็เนี่ย ก็เป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็เป็นสี่อย่างนะครับ แล้วก็มันก็อริยสัจสี่นะ รวมกับกิจ กิจ กิจในอริยสัจสี่นะกิจสี่กิจสามอย่างนะ ในแต่ละในอริยสัจสี่แต่ละข้อนะครับ มันก็คูณกันไปก็เป็นอาการสิบสองครับ อาการสิบสองอาการที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับนี่ก็เป็นสิบสองอย่างนะครับเพราะฉะนั้น อริยสัจสี่มีปริวัติสามมีอาการสิบสองหรือว่ามีรอบสามมีอาการสิบสองก็ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับ เริ่มต้นจากการที่เรารู้ความจริงของมันเรียกว่าเกิดสัจจญาณขึ้นมา ต่อไปก็รู้ว่าเราควรจะทำยังไงขึ้นมาก็เรียกว่าเกิดกิจญาณขึ้นมา ต่อไปเราก็รู้ว่าเราควรเราต้องลงมือปฏิบัติให้มันได้นะครับ ปฏิบัติให้มันสำเร็จจะมากจะน้อยนะครับ ก็เป็น กิจญาณญาณที่ทำได้แล้วแปลว่าทำได้แล้วนะครับ มันก็เราทำงานบ้านนะเราทำแล้วทำมากทำน้อยก็ทำทำมากก็ทำแล้วมากทำมากแล้วทำ เพิ่งทำได้น้อยทำได้ไปน้อย ทำไปแล้วนิดหน่อยทำไปแล้วมากมากนะครับก็แล้วแต่นะครับ ก็สรุปนะอริยสัจสี่ มีอาการสะมี มีปริวัฏฏ์สามมีอาการสิบสองนะครับ